ไปดูที่จังหวัดพิจิตรค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคุณรังสรรค์ตันเจริญเปิดเผยว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในจังหวัดตอนนี้มีผู้ติดเชื้อสะสมในช่วงเดือนเมษายนจนถึงปัจจุบัน 82 รายนะคะแล้วผู้ป่วยส่วนใหญ่ค่ะจะมาจากต่างพื้นที่แล้วเข้ามาในจังหวัดพิจิตรล่าสุดเนี่ยเป็นกรณีของข้าราชการติดเชื้อ 4 รายเลยมีคำสั่งปิดทำการสถานที่ราชการชั่วคราวนะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดพิจิตรสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดพิจิตรและสำนักงานเทศบาลตำบลท่าล่อปิดตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาไปจนถึง 20 พฤษภาคมค่ะแล้วก็ให้บุคลากรและลูกจ้างมากกว่า 60 รายเข้าไปสู่สถานที่กักกันเป็นระยะเวลา 14 วันขณะที่ทางด้านเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ออกฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อตามตลาดร้านค้าหมู่บ้านชุมชนต่างๆรวมแล้ว 25 ชุมชนนะคะเพื่อเป็นการทำความสะอาดให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ ไปดูอีก